สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนยินดีต้อนรับ ทุกๆคนกลับเข้าสู่บ้านที่อบอุ่นของเรา rayya เจ็ดแปดเก้า Tarot เช่นเคยเนาะ มาดูสิ มุมมองของคนรอบข้างที่มีต่อคุณ ตอนนี้เป็นเช่นไรเนาะเรียได้ไพ่สำรับใหม่มา แกะกล่องใหม่เลยเนาะ ดูสิ คนรอบข้างปัจจุบันนี้มีมุมมอง เกี่ยวกับตัวคุณอย่างไร เนาะให้ไพ่สำรับนี้ เป็นผู้ทำนายแล้วกันเนาะ แกะกล่องใหม่เลยนะครับ มาดูกันสิว่า มุมมอง คนรอบข้างมีต่อ คุณในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรเนาะ อุ้ยไพ่สวยมากๆเลยเนาะ เออ น่ารักดีนะ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญเลยเนาะ โอ้ น่ารักเลยจะสั่งอีกดีกว่าเนาะ อืม เขาอ่านว่ายังไงไม่รู้ Joyful เหรอ อืม อ่ะ มาดูกันเนาะ คนรอบข้าง มองคุณอย่างไรในตอนนี้เลย โอ้ ศิลปะเขาน่ารักนะ เนาะ หลังไพ่ก็แบบว่า น่ารัก อืม เนาะ แล้วก็ถูกเลยนะ เป็นไพ่กระดาษเนาะ เออ คนทำไพ่แบบว่าช่างทำต่างเลยเนาะ ดูหลังไพ่ก็สวยงาม อารยาสับไพ่ก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ คนรอบข้าง มองคุณอย่างไร มุมมองของคนรอบข้างที่มีต่อคุณในปัจจุบันนี้เนาะ เอาวันนี้เอาเป็น random แล้วกันเนาะ ห่างหายกันไปนานเลย ไม่รู้กี่วัน สามวันหรือสี่วัน จำไม่ได้เนาะ อ่ะ คิดถึงกันไหมเอ่ย มาดูซิ อุ้ยไพ่น่ารักมากๆเลยเนาะ ไพ่สวยมากๆเลย นี่ เห็นไหม เนาะ เหมาะกับการทำแบบว่า อะไรนะ random เนาะ มาดูซิว่าคนรอบข้างมองคุณอย่างไร อย่าโฟกัสตรงที่เล็บมือนะ เล็บมือไม่สวยเลยเลยยันจะได้ไปทำใหม่เนาะ Page of Swords ใช่ไหม อืม เขามองว่าคุณเป็นเด็กดื้อเหรอ เป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบระมัดระวังตัวเนาะ Ten of Swords อืม เด็กดาบสิบดาบเก้าดาบ แล้วก็คลีนดาบ อืม แล้วก็ ซิกวานโอ้ จากไพ่แบบว่าห้าใบขึ้นมาเลยระยะว่า ปัจจุบันนี้นะเขามองว่าคุณแบบเข้มแข็งมากๆเลย แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะ อดีต ที่ผ่านมานะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งปีหรือ สองปีสามปีที่ผ่านมานะคุณผ่าน เรื่องราวแบบ หลายๆเนาะ สิบดาบอืม ผ่านอุปสรรคปัญหา มาเรียบร้อยแล้วตอนนี้แบบเข้มแข็งมากๆเป็นคีนดาบแล้วก็ ประสบความสำเร็จนะ เนาะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จ อืม เป็นตัวของตัวเองประมาณนั้นเออผ่านปัญหาอะไรต่างๆมาเนาะ อาจจะเคยผ่านแบบ เคยสูญเสีย คนรักก็ได้นะเพื่อนร่วมงานก็ได้เนาะ เออเคยผ่านเหตุการณ์หลายๆ แบบนั้นนะ เนี่ยแล้วก็ move on จาก ความรักที่มันสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณประมาณนั้นเนาะ อืม ปัจจุบันนี้คุณใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไปเรื่อยๆแล้วก็แบบว่า ประสบความสำเร็จมองหาอะไรใหม่ๆแล้วก็อาจจะมีคนแบบมีคนเก่าอยาก อยากได้โอกาสจากคุณไหมเนาะเนี่ย อัศวินดาบนะอืมมีคนแบบ อยากจะเข้ามาแบบได้โอกาสขอโอกาสจากคุณประมาณนั้นนะอืม เนาะ มุมมองจากคนรอบข้างที่มีต่อ คุณตอนนี้คือแบบมองคุณแบบดีมากๆเลยเข้มแข็ง เป็นคนที่ฉลาดเฉลียวฉลาดเนาะ เป็นบุคคลที่ผ่านปัญหาผ่านประสบการณ์ในเรื่องราวของความรัก มาเนาะค่อนข้างแบบว่า ผ่านเรื่องราวเจ็บปวดอะไรประมาณนั้นนะปัจจุบันนี้คุณระมัดระวังตัวมากๆเลย ไม่ให้ใครเข้ามาในพื้นที่ของคุณได้แบบง่ายๆแล้วคุณก็ใช้ชีวิตแบบว่า ไปเรื่อยๆประสบความสำเร็จแล้วอยู่ใน มี energy ที่แบบนิ่งแล้วนะเออ อยู่ใน สถานการณ์ของคุณปัจจุบันนี้นะ คือแบบคุณนิ่งเป็นแล้วคุณนิ่งได้แล้ว คุณแบบว่า ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรู้สึกของคุณมันมันอยู่ใน เขาจะเรียกว่าอะไรนะ อยู่ใน อยู่ในระดับที่แบบนิ่งเป็นเย็นได้แล้วเนาะ ถ้าพูดถึงพลังงานก็อยู่ในระดับที่แบบ มันสมดุลน่ะ เนาะ ถ้าเป็นชีวิตของคนเราจริงๆก็คือ มันนิ่งได้แล้วนะ เออ อยู่ในขบวนการอยู่ในระดับที่แบบโอเค นิ่งเป็นเย็นได้ประมาณนั้นนะเนาะ อืม มาดูอีกสิ อ่ะ มีอะไรอีก King of Pentacles ใช่ คุณนิ่งได้แล้ว แล้วก็ ไม่ให้อะไรเข้ามาในพื้นที่ของคุณง่ายๆเนาะ คุณพร้อมแบบว่า พร้อมบวกประมาณนั้นนะ ถ้าอะไรเข้ามาแล้วแบบว่า มาทำให้คุณแบบ มาดึงคุณลง มาดึง energy คุณแบบ ลงไปในด้านลบ คุณไม่เอาเนี่ย คุณพร้อมที่จะเดินหนีเนาะ ชีวิตของคุณต้องแบบก้าวไปข้างหน้า ต้องมีอะไรขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเดียวเนาะ Seven of Wands เนี่ยคุณจะ คุณจะมีกำแพงใส่เลย ถ้าคุณแบบ ถ้ามีพลังงานลบๆเข้ามาแบบรบกวนคุณประมาณนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นอะไรก็ช่างเนาะ คุณไม่เอา เอ่อ The Emperor เนี่ย คุณมีอำนาจ มีแบบ มีอะไรเขาเรียกอะไรนะ คุณเป็นคนที่แบบมีการตัดสินใจเนาะ มีอำนาจในตัวเอง มีอำนาจที่จะตัดสินใจที่จะแบบ ให้อะไรอยู่ในชีวิตคุณ ไม่ให้อะไรอยู่ในชีวิตของคุณประมาณนั้นนะเนาะ Empress Emperor Empress ก็คือ คุณมีทั้งพลังงานที่แบบ ความเข้มแข็งและความอ่อนโยนอยู่ในตัวนะเนาะ มีหยินหยางอยู่ในตัวประมาณนั้นนะ ก็คือแบบว่า จะพูดยังไงนะ คือแบบคุณ balance ได้นะเนาะ balance พลังงานทุกสิ่งทุกอย่างได้ให้มันสมดุลประมาณนั้น มีทั้งหยินหยาง หยินหยางประมาณนั้น แล้วก็มีทั้งความเข้มแข็งความอ่อนโยน มีทั้งพระเดชพระคุณอยู่ในตัวประมาณนั้นนะ เนาะ อื The High Priestess คุณนิ่ง นิ่งได้แล้วก็นิ่งเป็นเย็นได้รู้จักแบบ อะไรก็คือแบบ จะพูดว่ายังไงนะ ก็คือแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณแบบ คุณมีความหนักแน่นมั่นคงจากข้างในเนาะ The Magician เนี่ย คือทุกสิ่งทุกอย่างคุณ Manifest ได้นะ ถ้าพูดถึง The Fool พูดถึงพลังงาน พูดถึง อ๋อ Eight of Pentacles ก็คือแบบว่า ถ้าพูดถึงด้าน จิตวิญญาณเนาะ ทางจิตวิญญาณก็คือแบบ คุณตื่นรู้ คุณสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณน่ะ คุณสามารถควบคุมมันได้ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมเนาะ ทางความรู้สึกนึกคิดทาง ทางโลกปัจจุบัน เนาะ การงานการเงินอะไรต่างๆนานา คุณสามารถควบคุมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง และ คุณเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะ The High Priestess นะเนาะ เป็นเหมือน นักบวช คุณมีนักบวชอยู่ข้างในนะเนาะ เป็นเหมือนจิตวิญญาณของนักบวชประมาณนั้นนะ ที่มีความฉลาดเฉลียว มีความรู้อย่างลึกซึ้ง รู้ ถึงแก่นแท้ของ จิตใจของคุณ จิตวิญญาณของคุณประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ มีความมั่นคง มาจากข้างในจริงๆ ฉลาดเฉลียว แล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ ปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณเป็นอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะ คนรอบข้างมองว่าคุณมีอำนาจในการตัดสินใจทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณ แล้วคุณก็ปล่อยวาง ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ ปล่อยชีวิตของคุณจอยได้ แล้วก็ เป็นคนที่มีความหนักแน่น มั่นคงจากข้างในจริงๆ คนรอบข้าง มุมมอง ของคนรอบข้างที่มีต่อคุณคือแบบ เป็น เป็นในทางที่แบบไปในทางที่ดีนะ เป็นไปในทางแบบ บวกเนาะ เขามองว่าคุณแบบ มีชีวิตที่โอเค มีชีวิตที่แบบ หลายๆคนต้องการนะ อยากได้ประมาณนั้นเนาะ ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องราวร้ายๆเนี่ย ผ่านความเจ็บปวดเนาะ ความผิดหวังเสียใจ เนาะทุกๆเรื่องมา ไม่เฉพาะเรื่องความรัก เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินคนรอบข้าง การความล้มเหลวจากการลงทุน เนาะ ของคุณมาแต่คุณก็ สามารถจัดการปัญหาเหล่านั้น แล้วก็ผ่าน พ้นปัญหาเหล่านั้น ไปได้ อย่างปลอดภัยและสง่างามแล้วก็ลุกขึ้นมายืนขึ้นมาเนาะ ลุกขึ้นยืนขึ้นได้อีกครั้งอย่างสง่างามเนี่ยเป็น Emperor Empress เนี่ยก็คือแบบว่า คุณมีทั้ง พลังงาน หยินหยางอยู่ในหยินหยางอยู่ในตัวนะคุณ ปรับ พลังงานเหล่านั้นนะให้มันสมดุลเนาะมีทั้งพระเดชพระคุณอยู่ในตัวเองเนาะรู้ทั้งด้านลบด้านบวกประมาณนั้นนะอืมคุณเคลียร์ แล้วก็จัดการมันได้ ให้ สองสิ่งนั้นสมดุลได้ ไม่หนักเป็น ด้านใดด้านหนึ่ง แล้วคุณก็รู้รู้ลึกซึ้งด้วยนะ ไฮพิเทศคือแบบจิตวิญญาณเหมือนจิตวิญญาณนักบวชเขาจะมีความรู้ลึกซึ้งมีความสามารถมีความฉลาดมีความแบบ รู้ความสามารถเป็นผู้รู้นะเนาะ อย่างถ่องแท้แล้วก็มีความมั่นคงรู้ลึกรู้จริงมั่นคงจากข้างในจริงๆประมาณนั้น เออ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า สามารถไม่มีอะไรแบบว่าที่มันจะเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณ The Magician คือ พรสวรรค์คือความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะ คุณอยากได้อะไรอยากทำอะไรนะ คุณทำได้ ก็คือ เหมือน ถ้าพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณเนาะก็คือแบบ คุณผ่าน บททดสอบมาแล้วแล้วคุณก็อยู่ในพลังงานที่ค่อนข้างดีเนาะ ค่อนข้างสะอาดค่อนข้างแบบเคลียร์ ปล่อยวางรู้จักปล่อยวางอดีต แล้วก็ปล่อยจอย ไปกับปัจจุบันใช้เวลาอยู่กับปัจจุบันเนาะ ดีที่สุดอยู่คุณโฟกัสอยู่กับปัจจุบันอืมให้อภัย สิ่งต่างๆให้อภัยตัวเองแล้วก็ยึดติดยึดมั่น อยู่กับปัจจุบัน ขณะที่คุณมีประมาณนั้น เป็นคนที่แบบจิตวิญญาณมั่นคงเนาะมั่นคงจากข้างในเป็นคนที่มีความมั่นคงจากข้างใน จากจิตแท้จิตใจของคุณจริงๆประมาณนั้นแล้วคุณก็ประสบความสำเร็จด้วยนะ มีชีวิตที่ดีมากๆมีอำนาจเหมือน มีอำนาจอยู่ในตัวเนาะ อำนาจ บารมีอยู่ในตัวประมาณนั้นนะกล้าคิดกล้าตัดสินใจเนาะ ด้วยตัวของคุณเอง ประมาณนั้น ซึ่งดีมากๆเนาะ อ่ะมาดูอีกห้าใบสุดท้าย มุมมองของคนอื่นมีต่อคุณปัจจุบันนี้คือแบบดีมากๆเลยเนาะ เดทใช่ไหมเนี่ย คุณแบบผ่านบททดสอบ คุณมีการ transform ตัวเองมาแล้วเรียบร้อยประมาณนั้นผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านแบบ ความเป็นความตายมาเนาะเป็นจิตวิญญาณที่แบบเข้มแข็ง อืม คุณเป็นคนที่ดวงแรงดวงแข็งเนาะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาประมาณนั้น The Moon เออ The Star The Tower ไพ่เมเจอร์ขึ้นมาสี่ใบเลยเนาะ The Devil ห้าใบ ไพ่ใต้สำรับคืออะไร Ten of Pentacles อืม คุณผ่านบททดสอบเหมือนเหมือนคุณคุณผ่านวิบากกรรมมาแล้วนะ คนรอบข้างมองคุณเช่นนั้น ผ่านมาหมดทุกอย่าง เป็นจิตวิญญาณที่แบบว่า น่าเคารพนับน่านับถือเป็นเป็นจิตวิญญาณ ที่แบบ มีความแข็ง แข็งแกร่งแน่วแน่ แล้วก็สง่างาม ผ่านความเป็นความตาย เป็น เป็นคนที่ดวงแข็งดวงแรง ผ่านความทุกข์ความเศร้า ปัจจุบันนี้คุณแบบ เป็นดวงดาว เนาะ สง่างามมากๆเปล่งประกายอยู่ในยามค่ำคืนประมาณนั้นนะอืม ผ่าน อะไรผ่านแบบว่า เหตุการณ์ที่แบบเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันผ่านวิบากกรรมเดวิลเนาะผ่านเรื่องราวต่างๆมาแล้วจนปัจจุบันนี้คุณแบบ มีความมั่นคงคุณประสบความสำเร็จ เป็นบุคคลหนึ่งที่แบบว่ามีความสำเร็จเนี่ย Ten of Pentacles มีความมั่นคงจริงๆ หนักแน่นมั่นคงจากข้างในจิตใจ ของคุณจริงๆประมาณนั้น อืม น่าเคารพ เนาะเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ผ่านเรื่องราวต่างๆเรื่องราวร้ายๆมาแบบ ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะคือ Death The Moon Tower Devil เนี่ยทุกวันนี้คุณสง่างามมากๆ คุณปลงแล้วเป็นคนโสดที่แบบ มีความมั่นคงมากๆมีความร่ำรวย สามารถยืนหยัด สามารถอยู่คนเดียวได้อย่างสง่างาม เหมือนเป็นดาวค้างฟ้าประมาณนั้นอะ มันเป็นดวงดาว เป็น เขาจะเรียกอะไรนะ เป็นบุคคลต้นแบบเนาะ เป็นตัวอย่างให้หลายๆคน ให้ให้หลายๆชีวิต ให้หลายๆจิตวิญญาณก็ได้นะ เป็นแสงสว่างให้คนอื่นประมาณนั้นอะ เป็นไอดอลของหลายๆคน หรือเป็นบุคคลตัวอย่างให้กับคนอื่นๆมากมาย ประมาณนั้นเนาะ คนรอบข้าง มุมมองของคนรอบข้างที่มีต่อคุณ ซึ่งดีมากๆเลยเนาะ ก็โอเคก็ประมาณนั้นเนาะ ระยะก็มีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆประมาณนั้น ตรงไม่ตรงก็ไม่ว่ากันเนาะ <laughs> อ่ะ ไว้เจอกับระยะในคลิปต่อไป แล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆแบบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องระยะเจ็ดแปดเก้า ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย